สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ กับช่องครูติ๋วสาวบ้านนาจ้าคุณพ่อทำอะไรคะ
กำลังเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดกับข้าวให้น้องหมา
กินบ่
บ่ ยังบ่หิว แซ่บบ่ล่ะ
เดี๋ยว แซ่บเนาะ เบิดมื้อเนาะ
ว่าจะหุงข้าวให้ลูกเด็กอยู่ จะหุงข้าวไว้ ถ้าบ่ลืม เดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นสาม
แบ่งสามเหมือนกัน
<laughs> คือเห็นแล่นดุ๊ดๆๆๆ มากินนำกันนะ เพราะว่ามันแบบเคยกินนำกันแต่เด็กๆ เนาะ
แย่งกันเลย
แย่งกันมันแซ่บ มันเป็นแบบนี้เลยเนาะ หมาน้อยอะ มันแย่งกันมันจะแซ่บ ไปกินผู้เดียวก็สิบ่แซ่บ คือคนเนี่ยแหละ
กินสามเวลา
เอาเที่ยงเย็น ไปหุงข้าวไว้ให้ ตอนเที่ยงว่าเอาหัวอาหารให้กิน บ่กินกับเอ็นน้อยๆ เคยกินน่ะ มื้อแลงจั่งเอาข้าวให้กิน
ไป นี่มาอันนี้ ตอนนี้แย่งกันนะ
ข้าวก็ซื้อข้าวหอมมะลิพุ้นเด้อ ให้กินพี่น้องหมาข้อยนะ โอ้ ว้าว คุณยายไปทำอะไรมา มาลูกมา โอ้โห รู้หน้าที่ อ้าว เจ้าอ้วน ไม่ใช่เจ้าน้ำตาล
นี่ นี่
<laughs> นี่พี่พุทธ โอ้ พี่พุทธก็ พี่พุทธแม่ก็รักนะพี่พุทธเนี่ย ไอพี่พุทธโตละ
โอ้ มา มา มา
โอ้ อยากให้รักเอาเหรอ โอ้
อ้วนขนาดนี้ นี่กินไก่ เฮ้ย ลงมา
เอาหัวอาหารให้กินผิวจังสวยนะ เจ้า
เอ้า
สลับกัน
อิ่มเหมือนอิ่มแล้วนี่ เรื่องไหนกินมาก
กินหลายเลย
ผู้ชายกินนำกัน มาแย่งกันนะ
มันอร่อยนะคะ แย่งกัน เขาเคยกินแบบนี้เด็กๆ
อ้วนสมบูรณ์แบบ ตื่นเช้ามาก็หิว หิว
บ่อยากเล่นนะนะ
โอ้ ยังบ่หิว
พาเดินเลาะบ้านนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นบักเขียบ เดี๋ยวก็จะหาที่มาค้ำอยู่ <laughs> มาละ หาไม่ อู้ ดอกอัญชันเรา
เออ มากินข้าวเร็วเร็วเร็ว มานี่
ว้าว เก็บไปตาก ธรรมชาติกล้วยนะคะ กินดินทำไมลูก อันนี้ก็กล้วยนะทุกคนอันนี้ก็กล้วย อ้วน อ้วนอ่อนล่ะอ้วน จะพาไปดูกล้วยนะคะคืออันนี้แบบสุดยอดมาก สุดยอดสุดๆ ว้าวมากเลยนะคะ ดอกแครเราก็เก็บไปละเช้านี้ อากาศก็เย็นสบาย บ้านเรานะคะ บ้านเราเช้านี้ <laughs> อาเบียก็ไม่เหงา เด็กๆเยอะเลย ตื่นดูแลเด็กๆทุกวัน อยู่กับเด็กคุดก็พอแหงเอ๊ะมาละมาละเจ้าอ้วนมาละเจ้าอ้วนมาเล่นกับแม่แล้ว อ้าวเล่นกับแม่คุดแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นกับแม่ติ๋วแล้วเนี่ยโอ้ย ติ๋วเสียใจเลย เดี๋ยวไปกวนแม่ลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ครูติ๋วสาวบ้านนาแล้วก็บาเบียไทยพนมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ